สวัสดีครับอยู่กับผมนิกกี้แล้วก็ทีมงาน สิบสองซิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู บรรทุกไม้ ยูคากันหน่อยนะครับนี่ ซื้อไม้ราคา สามพัน บาท หนึ่งเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวสี่เที่ยว ไม้หมดก่อนนะครับ นี่รถรถบองเดียวนะครับ กับ
ออกท้ายชุดใจครับ
นี่ ออกท้าย ออกหน้าเพลาออกข้างนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี คันนี้ นี่เจ้าของเพิ่น ฝากกดติดตามช่องช่องอะไรนะ ติ๊กต็อก อะไรนะ
บองเดียวเองเนียง
บองเดียวเองเนียงนะครับ ไม้เล็กนะครับไม้ไม่ใหญ่ นี่วันนี้ พาตัวตึงมาด้วยรถช่างนะครับเป็นช่างพงช่างทำเทรลเลอร์ประจำสำนัก
โอ้ถึงแล้วที่นี่ไหลสดแล้วนี่
นี่ครับ เด็กใหม่
คนเทพคนเทพ
คนกรุงเทพนะครับ
หวานจ้อยไหมจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
น่าจะประมาณคันละสองตันหน่อยๆนะเดี๋ยวไปถึงหน้า
ดูยางฮะดูยางด้วยครับดูยางครับ
ไปถึงหน้าตาช่างเดี๋ยวจะ ถ่ายตัวเลขให้ดูนะครับว่าขนประมาณนี้มันจะหนักกี่ตันนะครับ ไม้เล็กด้วย นี่ครับ ดูยางนะครับ เหลือนิ้วหนึ่ง ไปครับเดี๋ยวไปดูตัวเลขหน้าตาช่างกัน เดี๋ยวค่ำก่อน
เออบรรยากาศทุ่งนา
ขึ้นตาช่างแล้วนะครับรถบองเดียว ผลประมาณนี้น้ำหนัก นี่ครับตัวเลข สามสามสองศูนย์ หักรถ หักรถประมาณเก้าร้อยกิโล ด่วนโรงสับนี่คือ โรงสับไม้บ้านนกยูงนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในอำเภอภูสิงห์แหละโรงสับแห่งนี้นะอยู่ที่บ้านนกยูง อ๋อ บรรยากาศยามเย็นนะครับภาพทวนแสงหน่อยเด้อ น้ำหนักคันนี้ สามห้า สี่ศูนย์ เอ่อ หักรถประมาณ ตันหนึ่งนะครับเหลือไม้ประมาณสองตันห้านะครับ ไม่ค่อยหนักนะครับเพราะว่าไม้เล็ก ไม้ที่ตัดยังเล็กนะครับยังไม่มีน้ำหนักนะไม้ ไม้รุ่นนี้ยังไม่มีน้ำหนัก นี่เดี๋ยวดูของหลวงพี่ สองตันสาม รถคันนี้ประมาณแปดร้อยกิโลนะ สามตันสี่ คันนี้เก้าร้อยกิโลประมาณ รถเก้าร้อยกิโล เหลือไม้ประมาณสองตันห้า ก็ มีประมาณนี้ครับ เพราะว่าไม้น้ำหนักยังไม่ได้ครับไม้เล็ก นะครับ นี่พี่โอ๊บนะครับ มาขายไม้รวมในรถคันนี้ ว้าวเละฝั่งนู้นเล่นอะไรกัน เดี๋ยวลงไปดูฝั่งนู้นนะครับเขาเล่นอะไรกัน อ๋อได้งานแล้วนะ ลุงเดียวได้งานอีกแล้ว ฝนตกเมื่อคืน ผลของฝนตกเมื่อคืนนะครับนี่โอ้เป็นโจ๊กเลยว่ะ ไม่หมูเลยว่ะ
เล่นเสมือนช็อกโกแลตเลยพี่
<laughs> เป็นช็อกโกแลตเลยว่ะ ไปไม่ได้แล้วยางเรเดียน ลูกพี่เอาไงครับ
เดี๋ยวจูกัน
เอาไม้ไม้ไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงนี้ ไม้หน้าฝน
นี่คือรถสิ่งเนาะ
เอาไงต่อเอาไงต่อครับช่าง อ๋อ เดี๋ยวให้พี่เขามาลากอยู่ใกล้ไมโครไม่ต้องกลัว นี่ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวค่อยดูจะขึ้นยังไง อ๋อ ใช้โซ่ลากเลยนะครับ
ไอ้โซ่ล่างเลยครับ แต่เกียร์ว่างเลย แต่เกียร์ว่างเลย นี่ไปปืนยัง มันไม่โทษดึงมันคืนยังรถรถอนาคต โหลด
โอ้ดับเครื่องเอาเลย
นี่คืออะไร
สำหรับวิดีโอชุดนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆลงให้ดู ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ
นี่มานี่